สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดี เอ็น ครับ ทุกวันนี้งานวิดีโอได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะคนค้าขายออนไลน์ คนทำสื่อมัลติมีเดียนะครับ เหมือนผมว่าบางทีเนี่ยเราถ่ายไปมันก็จะสั่นทำให้คนดูเนี่ยเวียนหัว ผมเจอแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำแอปตัวนี้ชื่อว่าแอป Photo มันจะเป็นรูปใบพัดนะฮะ แอปตัวนี้นะครับมันติดมากับเครื่องเป็นแอปที่ backup รูปภาพ เราถ่ายรูปภาพไว้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ เวลาเราเราต่อกับ Wi-Fi นะครับเขาก็จะ backup ให้เราคืออัปโหลดให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ไปเก็บไว้ข้างบนคลาวด์ เวลาเราลบในมือถือของเรามันก็ยังอยู่บนคลาวด์นะครับ จะได้ไม่เสียหาย นอกจากมัน backup รูปภาพได้แล้วนะครับ มันสามารถช่วยในเรื่องของการปรับ การสั่นของวิดีโอของเราได้ ผมจะขึ้นวิดีโอตัวอย่าง
เด่นวันนี้ก็เป็นวันที่สิบ ยี่สิบหก เดือนเมษายนนะครับ ก็อากาศตอนเช้าๆก็ยังเย็นเย็นเหมือนตอนหน้าหนาวเลยนะ
อ่ะสองอันนี้นะครับวิดีโอหนึ่งเนี่ยสั่นมากๆเลย อีกวิดีโอหนึ่งเนี่ยนิ่งวิดีโอที่ถูกปรับแต่งเนี่ยตัดขอบออกไปนะฮะมันจะ crop มันจะทำให้ภาพเนี่ยเล็กลงขึ้นเราอาจจะใช้เลนส์วายเข้ามาช่วย พอเราเปิดเข้าไปแอปพลิเคชันนะครับ เราจะเห็นขีดสามขีดข้างบนนะครับ พอเราแตะปุ๊บนะโฟลเดอร์ของอุปกรณ์นะครับเราก็อันนี้จะเป็นภาพและวิดีโอที่อยู่ในเครื่องของเรานะเราอยากจะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมันไม่สั่นเพียงเลือกวิดีโอของเราขึ้นมาสักหนึ่งวิดีโอแล้วก็กดไปที่ตัววิดีโอกดไปที่ขีดสามขีดนะครับมันก็คือการปรับตั้งค่ามีคำว่าหมุนกับปรับไม่ให้สั่น พอเรากดคำว่าปรับไม่ให้สั่น ระบบก็จะประมวลผล หลังจากประมวลผลเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรากดบันทึกด้วย ถ้าเกิดเราอยากจะดูวิดีโอก่อนว่ามันประมวลผลการสั่นมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับเราก็กด play ถ้าโอเคปุ๊บเราก็กดบันทึก เราก็จะได้วิดีโอที่ไม่สั่นนะครับ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอยาวๆนะครับ บางทีไฟล์มันอาจจะแตกๆหน่อย หรือถ้าเกิดว่าเราไปอัดในที่สีผมกับสีเสื้อ background ข้างหลังเนี่ยมันคล้ายกันนะครับ มันจะทำให้รูปหน้าของเราบิดเบี้ยว แต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายกับแสงเพียงพอนะครับ เราก็จะได้วิดีโอที่เอามาปรับสั่นได้เลยนะ หวังว่าทุกๆคนคงจะได้ประโยชน์นะครับ แล้วเอาไปลองใช้ในวิดีโอของทุกๆคนที่เดินทางนี่ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่เราสามารถไปลองทำดูนะครับ โอเค บ๊ายบาย